สวัสดีคุณผู้ชมมาด้วยนะครับผมอยู่กับผมฟีดคุงนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิว add-on เฟอร์นิเจอร์กันนะผม เดี๋ยวลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็นี่นะผมจะมีเฟอร์นิเจอร์หลากหลายนะ มีหลายอย่างเลยนะผม นี่เดี๋ยวผมเอาให้ดู มีโต๊ะ มีกล้องวงจรปิดด้วยนะผม มีโซฟา มีคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้นะฮะ บอกเลยมีเยอะมากนะผม เดี๋ยวเราจะลองไอ้พวกนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราเอามาวางกันก่อนเลย แต่ว่าเอาทีวีมาแล้วกันครับ เอามาวางไว้ก่อนเลย อะอะไรอะ รออะไรอะ Please wait the middle โอเค มันให้รอเหรอ เมื่อกี้ นี่นะมันมีการให้รอด้วยนะผม รอของมาส่งหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะ มีเก้าอี้ด้วยนะผม Gaming Chair นี่นั่งได้ด้วยนะฮะ อ๋อสามารถเข็นได้ด้วย โอ้โห สมจริงมาก ไอ้รถนี้ในชีวิตจริงก็จะมีล้อนะผม เราสามารถเข็นเล่นได้นะ คุณผู้ชมเคยเล่นปะตอนที่นั่งเก้าอี้แบบเนี้ย มันจะมีล้อแล้วเราก็สามารถ เข็นได้นะผม โอเค แล้วเราก็จะมาดูโต๊ะอันนี้เป็นโต๊ะนะผม โต๊ะเก็บของ สามารถเก็บของได้จริงๆนะผม แป๊บนึงแป๊บนึงนะคุณผู้ชม นี่นะผม เราสามารถเปิดของแล้วไปเก็บได้ แต่ผมจะเก็บอันที่รีวิวไปแล้วนะ ทีวีเรารีวิวไปแล้ว เก้าอี้เรารีวิวไปแล้วนะ เก้าอี้มันมีอะไรเยอะเกินอ่ะ เขาใส่เก้าอี้มาโคตรเยอะเลยคุณผู้ชม โอเค เราเอาคอมยังไม่ได้รีวิวนะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเครื่องกดกาแฟก่อน แป๊บหนึ่งนะ อ้าว ทำอะไรได้อะเครื่องกดกาแฟ เราต้องเอาแก้วมาหรือเปล่า เดี๋ยวลองหยิบแก้วมานะคุณผู้ชม โอเค ทำไงอ่ะ เอ้า ผมไม่ค่อยเข้าใจเฟอร์นิเจอร์มันนี้เท่าไหร่นะ แต่ผมจะหาอะไรมาวางดู หินแล้วกัน ง่ายดี โอเค นี่แล้วผม ไม่รู้ใช้ยังไง น่าจะเอามาประดับไปเฉยมั้ง ตามชื่อ mod แหละเฟอร์นิเจอร์ ก็สำหรับทุกคนที่สงสัยนะผมทำไมผมถึงชอบเรียกว่า mod นะฮะ ผมติดปากมาจากในคอมนะผมก็ นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวคอมมันต่อเลยนะ คอมพิวเตอร์ channel หนึ่งโอเค นี่นะผมหน้าตาคอม เอ้า มันหันหนีเรา อ๋อ เราสามารถ อะไรวะ ตั้งกล้องวงจรปิดแล้วก็ดูได้นะผม ผมกล้องวงจรปิดมาดู เฮ้ย เจ๋งเจ๋งอันนี้เจ๋ง เราสามารถดูกล้องวงจรปิดได้โคตรเจ๋งเลย ลองตั้งนี้นะ อะไรอะ เราต้องทำยังไงถึงจะดูได้ อ้าวอะไรอะ ทำไงอะเอา เดี๋ยวลองวางใหม่ดูนะคุณผู้ชม เอ้า ดูยังไงวะผมไม่รู้อะ Cloud and Internet to search for camera อืมทำไงวะเนี่ย ลองวางใกล้ๆดูดิเผื่อมันจะได้ เอ้าอะไรมันไม่ได้อะคุณผู้ชม ผมไม่รู้นะคุณผู้ชมลองไปหาวิธีเชื่อมกับกล้องดูเองนะมันน่าจะเชื่อมได้นะ โอเคนะผม เราจะมาดูเฟอร์นิเจอร์กันต่อไปเลยนะเดี๋ยวเราไปเก็บตู้เก็บของกัน บอกเลยว่าเอามาเอามาประดับบ้านได้สวยมากนะพวกนี้ เครื่องทำกาแฟก็ชงกาแฟไม่ได้นะครับผม โน้ตบุ๊กเรายังไม่รีวิวคอมเรารีวิวไปแล้วนะ เครื่องชงกาแฟก็รีวิวไปแล้วกล้องก็รีวิวไปแล้วนะผม เหลืออะไรนะเหลือลำโพงเหลือโต๊ะรีวิวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะหยิบของเซตใหม่มากันนะครับผม โซฟานะ เอ่อ toaster อะไรไม่รู้หยิบมาก่อนนะฮะ ไมโครเวฟเก้าอี้เราจะไม่รีวิวนะผมมันก็มันเหมือนกันนะ มีอะไรอีกนะ อืมอันนี้เครื่องทำแซนด์วิชปะวาฟเฟิลวาฟเฟิลไม่ใช่แซนด์วิช แต่ผมก็เหมือนเคยเห็นใช้ทำวาฟเฟิลอยู่นะเอ้ยแซนด์วิชแซนด์วิชไม่ใช่วาฟเฟิล ชอบเรียกสลับกัน อืมน่าจะมีแค่นี้มั้งพัดลมเพดานเอามาด้วย โอเคนะผมเดี๋ยวเราจะมา รีวิวพัดลมเพดานก่อนเลยนะ เพื่อความสมจริงเฮ้ยเพื่อความสมจริงเราจะ สร้างเพดานนะผม ไม่รู้ทำเพื่ออะไร โอเคสร้างแล้วนะครับ ทำลายแค่นี้ก็พอมั้งโอเคนะ นี่นะผมมันจะเป็นอย่างนี้เลยพัดลมเพดาน เอา พัดลมเพดานจริงมั้ยนะ อะไรเนี่ย โอเคเราสามารถเลื่อนได้ด้วยนะ โอ้โหอะไรวะพัดลมเพดานใช้ไม่ได้น่าจะเอามาประดับไปเฉยแหละ อืมโซฟาเลยนะมารีวิวโซฟากัน รอรอโอเคมาแล้วนะผม ซิดนะนั่งได้นะครับโอ้โห น่าเอามาประดับบ้านจริงนะไอ้พวกนี้ ลำโพงก็ทำอะไรไม่ได้นะเดี๋ยวเราจะมาดู เพลงนี้คืออะไรผมก็ไม่รู้อะทำอะไรไม่ได้ ตีทิ้งไปเลย เพลงนี้ ไม่รู้มาทำอะไรได้ไปดูอย่างอื่นกันดีกว่านะ Waffle Maker เครื่องทำวัฟเฟิล เอา น่าจะประดับไปเฉยแล้วครับ แล้วก็ไมโครเวฟ ทำอะไรได้นะอันนี้ เอาเฮ้ยมันหันหนีผมอะ ขนาดไมโครเวฟมันหันหนีเลยโคตรแย่เลย อืม ไม่ได้รีวิวไม่ได้ อันนี้อ๋อ รู้แล้วมันคืออะไร เครื่องทำขนมปังปิ้งนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะเหลืออะไรบ้างในการรีวิว ก็ถ้าขาดเหลืออะไรก็ทุกทุกคนก็ไปหาโหลดกันได้นะครับผม อ๋ออันนี้มันเอ้ยอันนี้เรายังไม่รีวิวนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวมีตู้เย็นด้วยโอเค เรามารีวิวนี้ก่อน เป็นคอมเหมือนกัน ทำไงอะคอมใช้ยังไงอะ โอ้ อะไรวะเนี่ย เนี่ยผมไม่รู้ว่าทำยังไงนะอันเนี้ยเราไม่รู้ว่าเชื่อมต่อกันยังไงนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ